เมื่อไม่มีมา ไม่มีไป ย่อมไม่มีเกิดและไม่มีดับ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงชักชวนภิกษุทั้งหลาย ด้วยธรรมิกถา อันเนื่องเฉพาะด้วยนิพพาน ได้ทรงเห็นว่าภิกษุทั้งหลายสนใจฟังอย่างยิ่ง จึงได้ตรัสพระพุทธอุทานนี้ขึ้นในเวลานั้นว่า ความหวั่นไหวย่อมมีแก่บุคคลผู้อันตัณหาและทิฏฐิอาศัยแล้ว ความหวั่นไหวย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยแล้ว เมื่อความหวั่นไหวไม่มี ปัสสัทธิย่อมมี เมื่อปัสสัทธิมี นติความน้อมไปย่อมไม่มี เมื่อนติไม่มี อาคติคติ การมาและการไปย่อมไม่มี เมื่ออาคติคติไม่มี จุตูปปาตะ การเคลื่อนและการเกิดขึ้นย่อมไม่มี เมื่อจุตูปปาตะไม่มี อะไรอะไรก็ไม่มีในโลกนี้ ไม่มีในโลกอื่น ไม่มีในระหว่างแห่งโลกทั้งสอง นั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์ละ